ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่รถครอบครัวมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่พัก ไม่ได้พักแน่ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบติดตามกันนะคะ จะได้ดูรถทุกวันที่นี่เลย รถของพลอยนะคะ ทุกคันใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจเป็นคันไหนนะ คอมเมนต์บอกด้านล่างหรือว่าติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ยินดีช่วยดูแลใกล้ไกลดูแลให้หมดนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันกับ Honda CRV ES สองจุดสี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย วันนี้ประหยัดประหยัดกันนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มีเครดิตดีพลอยมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ CRV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไฟหน้า Daylight สวยๆ นะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สวยๆ เลยนะจ๊ะ ดูล้อสิทุกคน โอ้โห ล้อสวยมาก ดีไซน์มาสวยมากเลยนะคะ เป็นรูปดอกไม้ค่ะ แล้วก็ยางคุณภาพดีๆโตโยค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ และนี่คือกล้องเข้ามุมนะคะ มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ และกรอบหน้าต่างก็จะมีลายเส้นโครเมียมให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตและ luxury ให้ตัวรถได้อีกค่ะ นี่นะคะ คันนี้ก็เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี CRV นั่นเองนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นลายเส้นของ แอล อี ดี เลยนะคะ คมชัดมากๆ กล้องหลังมีมาให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ แตะปุ่มยางใต้ H ค่ะ ก็จะได้ ประตูท้ายที่เปิดปิดไฟฟ้าใช้งานได้สบายสบาย และตัว อี เอส นะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นรถ CRV ห้า ที่นั่งนั่นเองนะจ๊ะ ภายในได้พื้นที่กว้างๆเลย เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะ เบาะพับราบได้ มีไฟส่องสว่างให้ค่ะซ้ายและขวาเลย แผ่นรองยางก็อยู่ครบนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คัดคุณภาพพรีเมียมมาให้ เพื่อนๆสังเกตใช่ไหมว่าพลอยพูดไม่ชัดบ้าง <laughs> พอดีจัดฟันแล้วแต่ละเดือนคือจะจัดฟันมาแบบไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะพูดแบบว่าไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะคะ มาดูกันในส่วนของรถสวยๆดีกว่ากับความตั้งใจของพลอยนะ นะคะ CRV นะคะเบาะเขานะคะ กี่รุ่นกี่รุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วที่เป็นเอกลักษณ์ของ CRV แบบนี้เลยจ้ะ ช่องแอร์ให้สองช่องนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี Lightning ให้ตรงนี้อีกสองจุดด้วยค่ะ นี่ตกแต่งลายไม้มาให้ถึงประตูด้านหลังเลยค่ะ และนี่คือ Sunroof นะคะ รับแดดรับแสงกันได้เลยจ้ะ รถนะคะดูโปร่งโล่งสบาย ภายในคือกลิ่นหอมใหม่มากๆ โอเคนะคะ ภายในนี่ได้ชุดเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า และเบาะของ CRV นี่เลยค่ะนะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ Side Airbag มีมาให้ซันรูฟอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆรถหอมหนังแบบใหม่ๆ คอนโซลลายไม้แบบนี้มาให้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งไป มาดูกัน สี่หมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ โลเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control Speaker รับสายวางสายได้หมดเลยนะจ๊ะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มินิมอลมาก ๆ จอตรงกลางสวย ๆ ค่ะ มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator ให้ด้วย ปรับแอร์ง่าย ๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลย กล้องมองหลังคมชัดเลยค่ะ นี่เบรกมือไม่อยู่ที่เท้าแล้วนะ เบรกมือมาอยู่ที่มือแล้วนะคะ พร้อมทั้งเบรกโฮนะคะทำงานง่ายๆแบบนี้เลย Econ Mode ก็ด้วยนะ และก็มี Wireless Charge มาให้ด้วยนะจ๊ะนี่อัปเดตกัน นี่นะคะ book service ติดรถมาให้ด้วยจ้า กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ แล้วก็นี่ซันรูฟสวยๆเลย ม่านบังแดดนะคะนี่มีกระจกในตัวให้ด้วยนะคะ และไฟ แอล อี ดี ทั้งชุดแบบนี้มาให้ด้วยจ้ะ และนี่คือ CRV ES โฟร์ ดับเบิลยู ดี สองจุดสี่ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาพิเศษเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะทุกคน แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดแปดแปด นะจ๊ะ สวยๆ แบบนี้เป็นของคุณได้ง่ายๆค่ะ เพียงติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปนะคะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่างค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ